งวดนี้เรียกปู่งวดสิยาคัก
สามตัว
สามตัวนี้เนาะปู่เนาะ
เอาเป็นล้านบุรถ
58 580ถือเป็นล้านปู่
ลอตเตอรี่ป่วย
ค่ะ
สมสาสมลือเด้อป่วย
ค่ะ
เอาเป็นล้านโลดเนาะปู่เนาะงวดนี้เนาะ
แล้วเพิ่นมาให้ได้สร้าง
ค่ะ
สำนักให้มันแล้วแน่
ค่ะ
จ้ะ
อันใดก็บ่ขาดขาดเขินเขิน
ค่ะ
บ่ว่าสิได้
ค่ะ งวดนี้ให้มันได้เป็นล้านเนาะปู่เนาะงวดนี้มันได้เป็นล้านเนาะค่ะเนาะ580ปู่ว่างวดนี้
ยายก็บ่มีแน่
ให้ได้เป็นล้านค่ะพี่น้องค่ะ FC แฟนช่องที่ได้เบิ่งได้ชมอยู่ก็ให้ได้โชคเด้อ
บ้านเนี่ยบ้านมาฝันวางสิเด้
ค่ะฝันว่าไงปู่
ตีให้พร้อมเด้
ค่ะเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะปู่
บอกแล้วตีให้พร้อมเด้
ค่ะ
จ้ะ
จังได๋ว่าสิ มาฝันวางเสีย
ค่ะ
ปิ
อืม
งกัดเข้าหูดังนะ
ค่ะ
กัดเข้าหูดังปู
อืม
มันย้อนตกตอนอยู่
ค่ะ
ปิงน้อย
ค่ะ
บ้านเลยเอามือดึงที
อืม
หยิกดึงตับออก เลยเอาวางไว้มันไต
ค่ะ
บ้านเลยเอามีดสับตาย
อืม
เนี่ย
อืม
พอเอาตัวนี้เขาก่อนนะได้ก่อนนะจังมาพันเนี่ย
ค่ะ ค่ะอ๋อ
อืม
ฟันเถอะดึงปิงออกเนี่ย
ค่ะ
ตับออก
อืม
ปาดโอ้ท่านใครทุมันบ่เข้าหูพอนะ
ค่ะ
มันเข้าดังนะดึง วางไว้ไตน้อมน้อมน้อมเอามีดสับตาย
อืม
ปิงก็ตายเลย
ค่ะ
อืม
ก็เลยมั่นใจตัวนี้เลยแม่นบ่ปู่สิได้เงินล้านตัวนี้มั่นใจสิได้เงินล้านเนาะปู่
จังทับเด้อนี่ละความฝันนะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันไปอีกเด้
ค่ะ
ได้ตัวนี้ซะก่อนเด้
ค่ะ
ปูเนี่ยแล้วปูเฒ่าเนี่ยแล้ว
ปู่เฒ่ามาบอก
ปูเฒ่า
ค่ะ
ระวังระวังเลย
ค่ะ
ปู
อืม ค่ะ
บอกก็แล้วจังเลยพัดโทมันคือเป็นตัวจังซี่
ค่ะ
มันสิเป็นไปได้บ่น้อคือว่าอยู่
ค่ะ
บ้านนี้บ้าแม่นแท้ๆเลย
ค่ะ
มือนี่เป็นหานะ
ค่ะ
ปิงเป็นแปด
ค่ะ
เอามือดึงออก หูดังมันเป็นศูนย์
ค่ะ
580เนาะ
580
พร้อมเลย
ค่ะ คิดฮอดปู่แล้วเมื่อบ้านก็ได้ FC ก็พ้อง อยากโทรคุยนำปู่ บอกว่าปู่บ่ได้ใช้โทรศัพท์ว่าซั่น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอ้า โอ้น้ำเฮายันเอาลงมาให้ปู่จักแพ็คได้บ่
สมซาสมลือหรอก
ค่ะ
บ่มันนี่ แต่ว่าอย่าให้ดังแห้งหลายเท่านั้น
ค่ะ
เงียบเงียบ
ค่ะ
นะ
เงียบๆเนาะปู่เนาะ
เงียบเงียบจังหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
คันนี้
เดี๋ยวสิได้เอาไปเสื่องติดังหลาย สาธุสาธุ สมซาสิบบ้านซาหาบ้านลือเนาะก็ว่าปู่คำมูลเฮาแหละเนาะพ่อเนาะ
ใช่
ค่ะ พี่น้องเด้อค่ะมาหาปู่ก็สิ นี่
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาวูจิวังบุมาจิตตังจิตมานุเจงชาทั้งหลายทั่วแผ่นดินมาในอาขันจาหิมาจิตมารักกูทุกคนอุอะมากัดกาดกันมาอามาอุบูชากุยได้ขาดสัพพบูชามหาลาพังพระวันตุเม มาเอาถึงวังปมาจิตตังวาบุพังวาทีวีวาราชาวาเศรษฐีวาสมนนวาพมามโนวาอิทิวาปุริจวาปุริจวาเอหิเอหิภูยิตาอาหังอันธามิสัพพทานมนังสมาโสนิตโกโยตตามมาตันตังหลายอุปสัมปันโนสังเกนะเจสาโลมานาคาตันตาสโจตโจมาอาอูถิวังผมเอาพายเจ้าเอ๋ยจงพันไปเอาจินควรถูกขี้ข้าเจ้าเจ้าจุตุบูชาสปะหุลาปฏิโยมโขตังนะสมะอลาหังดิโยเทวามนุษย์านังปิโยภมามนุตตโมปิโยนะคาผู้พันนานังปินิติยังนามามิหังโสดาวิลตาจิตโตโยโตกัมมโนตเตวเกโตปเปเตนะโมตนโต โสภวันนังนามามิหัง นิตโนตันติเมตตายาวายก็น้อยอย่าใครจิตะมุติตามาเป็นมิตรมาเป็นเพื่อนอุเบกขาให้สูญหายกัมมนุตันติเมตตายาวายก็น้อยอย่าใครจิตะมุติตามาเป็นมิตรเป็นเพื่อนอุเบกขาให้สูญหายนะปิดโมปิดปิดด้วยนะโมพุทธายะนะอุดโมอุดอุดด้วยนะสีจะคูใช้จีจีปีจีจะคูจีจีปีเส นะโมกะเลโกติมหามุนิโนตุลตปะนานาตนาตาจุจริจตนานังตาปฏิติตยากตมนุเตวนังนะโมกะเลโกติมหามุนิโนตุลตปะนานาตนาตาจุจริจตนานังตาปฏิติตยากตมนุเตวนังอรหันตัง วันทามิตุมเหโน กลาปรัจจะ ที นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสายสัญญานาสายนามาทานาตินาปนานามามีนาสาภิจุลิยาอุตังอุตังนานาคาจานาโสปัจจุลีสายเป็นปกายสายหลีกไรยิงจิตปนันสัญญาสายนาอิมินานาสัญญาสายนาอิมินามีนาสัญญาสายนาอิมินารูปาเวนะรู้ทัตเตวะขอให้รู้โทษรู้ตันรู้กรรมรู้เวรซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายอย่าได้ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมแก่กันและกันเลยตั้งตัวตนและตัวท่านจงเป็นสุขเป็นสุขตัดตามสัญญาสายนาอิมินาสกาเลนะสัญญาขอส่งกุศลไปถึงพระอินทร์พระพรหมพระยมกาลท้าวเจ้าตุโลกบ้านยังสี่องค์ปู่ฤาษีปู่นาคราชพญานาคาพญานาดีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โคศกใต้เทพเทวาตั้งเบี้ยงสูงเบี้ยงล่างจงมีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปตามสัญญาสายนาอิมินาสกาเลนะสัญญาขอ
อ้วน ไม่ได้ต้องนะ ไม่เอ็นปู่ สาธุค่ะปู่ ค่ะ สาธุ 580สาธุ
อาจารย์ตรงเนี่ยเด้อ
ค่ะ
อาจารย์ตรง
จารย์ตรงขึ้นฮอดจารย์ตรงเนาะปู่เนาะ